เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่รายการ GWPunch ผมนายพานับและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่เกม Minecraft Mod Showcase ครับและในวันนี้นะครับผมมารีวิว mod ที่ชื่อว่า Mr. Crayfish Guns Mod นะครับหรือว่าปืนของ Mr. Crayfish นั่นเอง แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูในวิดีโอกันนะครับยังไงก็ฝากออกไปกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับผมมันช่วยให้วิดีโอของเรานะครับออกสู่สาธารณะได้ดียิ่งขึ้นนะครับมันช่วยให้ผมเนี่ยมีกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับและไหนๆนะฮะอยู่ด้านนอกแล้วนะยังไงก็ฝากกด subscribe ให้หน่อยละกันนะเพราะว่ายังไงมันก็ฟรีอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าไม่ชอบช่องผมก็สามารถกด unsubscribe ไปได้ครับ ขอให้สนุกกับวิดีโอครับ let's go mod นี้นะฮะเติมปืนเข้ามาทั้งหมดนะครับ 9 กระบอกนะครับมีตั้งแต่ pistol นะครับปืน shotgun นะครับหรือว่าลูกซองนะฮะไรเฟิลนะครับมีปืนยิงระเบิดนะครับมีบาซูก้านะครับมีปืน minigun นะฮะหรือว่า Gatling นั่นเองนะครับมี assault rifle นะครับหรือว่าพวก AR นะครับแล้วก็มี machine pistol นะครับมันจะเป็น Uzi นะครับหรือว่าปืนพกที่ยิงรัวได้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น heavy rifle นะครับก็คือ rifle นั่นแหละ แต่ว่ามันจะหนักหน่วงกว่ามากเลย โดยปืนแต่ละประเภทนะครับก็จะใช้กระสุนแตกต่างกันออกไปนะครับยกตัวอย่างเช่นนะฮะปืนพกปกติก็จะใช้ basic pistol นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นปืนยิงระเบิดนะครับก็จะใช้ระเบิดนะฮะเป็นลูกกระสุนนะครับหรือว่าแม้แต่บาซูก้านะครับก็จะใช้ missile นะครับในการยิง ซึ่งวิธีการที่เราจะ craft ปืนเหล่านั้นได้นะครับเราจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า workbench นะครับซึ่ง workbench อันนี้นะครับมีวิธีการ craft แบบนี้นะครับก็คือจะต้องใช้ light gray concrete block นะครับ3อันนะครับแล้วก็เป็น iron ingot นะครับ วางไว้ 5 อันนะครับด้านล่างเป็นขาโต๊ะแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ workbench มานะครับซึ่ง workbench อันนี้นะเวลาที่เราคลิกขวามันนะครับมันก็จะมี 3 เมนูให้เราเลือกนะครับก็จะมีเมนูปืนนะครับเมนู attachment นะครับก็คือเมนูของเสริมนั่นแหละนะครับแล้วก็เมนูกระสุนนั่นเองเรามาดูกันที่เมนูปืนกันก่อนเลยแล้วกันนะครับตอนนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่ grenade launcher นะครับวิธีการจะ craft มันเนี่ยเราต้องการ iron ingot 32 อันนะครับถ้าเกิดว่าเป็น rifle ก็ต้องการ 24 นะครับซึ่งปืนทั้งหมดของ mod นี้นะครับข้อดีของ mod นี้ก็คือมันเจ๋งมากแต่มันใช้ง่ายนะครับเข้าใจง่าย craft ง่ายทุกๆอย่างง่ายมากๆนะเพราะว่า mod ปืนบาง mod เนี่ยจะค่อนข้างงงมากๆนะครับบาง mod นี่คือ craft ยากมากๆนะครับอย่างอันเนี้ยก็จะแบบได้ Iron Ingot 44 อันนะครับมี Redstone แล้วก็มีRed Dye แล้วมันคือจะไม่ยากไปเกินกว่านี้แล้วนะครับทีนี้นะฮะสมมุติว่าผม craft อันนี้ก็มันเราไม่ต้องกดอะไรนะครับเรากด assemble ได้เลยนะครับแต่ว่าข้อดีของ mod นี้นะครับก็คือเราสามารถที่จะเติม dye นะครับหรือว่าสีได้นะครับก็เลือกได้เลยนะครับสีทั้งหมดใน Minecraft นะครับผมเลือกสีดำก่อนละกันนะครับเดี๋ยวลอง craft ให้ดูสักหนึ่งปืนนะครับเอาเป็นไรเฟิลละกันนะครับไรเฟิลใส่สีดำลงไปนะครับหลังจากนั้นนะเราก็จะเห็นปืนของเรานะเปลี่ยนสีแล้วก็กด assemble ปุ๊บนะครับเราก็จะได้ไรเฟิลออกมานะมันก็จะดีดออกมาจากworkbench นะครับแล้วมันก็จะกิน Iron Ingot ของเราไปนะครับ ซึ่งปืนที่เรา craft มาตอนแรกนะครับจะยังไม่มีกระสุนเลยนะครับแล้วก็จะเป็นปืน basic ที่สุดนะไม่มี attachment ไม่มีการตีบวกอะไรทั้งนั้น แต่ว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ mod นี้นะครับก็คือเอ้ยผมไม่ชอบสีดำนะครับผมอยากที่จะเปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนได้นะครับผมสามารถหยิบสีใหม่มานะครับแล้วก็คลิกขวาที่ crafting table นะครับเอาปืนของเราใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ใส่สีใหม่เข้าไปได้เลยนะครับมันก็จะทับสีเก่าในทันทีนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีมากๆนะครับก็คือเป็นปืนที่สามารถที่จะตกแต่งได้ง่ายมากๆด้วยครับเรามาดูความแตกต่างของแต่ละปืนกันก่อนเลยดีกว่านะครับแต่ละปืนนะครับก็จะมีการบรรจุกระสุนที่ต่างกันนะครับขนาดกระสุนต่างกันแล้วก็ damage แน่นอนฮะต่างกันความเร็วในการยิงต่างกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้ำหนักยังเท่ากันอยู่นะครับเพราะว่ามันยังเป็น mod ที่ค่อนข้างใหม่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมสามารถที่จะถือ pistol นะครับแล้วก็ถือ minigun นะครับแล้วความเร็วในการวิ่งของผมเนี่ยยังเท่ากันอยู่ได้ เรามาลองปืน pistol กันก่อนเลยแล้วกันนะครับซึ่งผมจะขออนุญาตลองใน Creative นะครับเพราะว่าใน Creative เนี่ยผมไม่จำเป็นที่จะต้องถือกระสุนเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าในความเป็นจริงนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการโชว์ให้ดูนะครับว่าของจริงมันจะประมาณไหนนะครับก็คือเวลาที่เรายิงนะฮะปุ๊บมันก็จะมีบาร์เป็นสีฟ้าๆขึ้นด้านล่างนะครับหมายความว่ากระสุนเราเนี่ยเหลือเท่าไหร่แล้วนะครับหรือว่าเราสามารถที่จะเอื้อมลงมาดูอย่างนี้ก็ได้นะครับก็จะบอกว่าเราเหลือกระสุนเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเรายิงหมดกระสุนแล้วนะครับเราจะไม่สามารถยิงต่อได้นะครับเราจะต้องกดตัว R นะครับเพื่อ reload นะฮะแบบนี้เลยนะครับซึ่ง กระสุนของ mod นี้เนี่ยมันจะ reload แปลกนิดนึงนะครับก็คือจะค่อยๆ reload ทีละนัดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันควรที่จะเปลี่ยนเป็น magazine มากกว่า แล้วก็อย่าลืมนะว่าปืนของ mod นี้เนี่ยมันดีดด้วยนะครับก็อาจจะเวียนหัวนิดนึงนะครับปืนแต่ละประเภทนะครับสามารถที่จะซูมได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ทุกปืนนะครับที่ซูมได้นะครับอย่างเช่น Gatling นะครับไม่สามารถที่จะกดซูมได้ วิธีการกดซูมก็คือกดคลิกขวานั่นเอง เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดว่ายิงโดนหัวเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะจะประมาณนี้ฮะ จะได้ยินเสียงนะครับมันจะเป็นเสียงที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงกว่านะครับถ้าเกิดว่ายิงโดนตัวโดนตัวก็ดังปุ๊ปุ๊ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายิงโดนหัวฮะมันจะดังแบบเป็นเสียงเหมือนว่าอะไรสักอย่างแตกนะครับซึ่ง damage เนี่ยก็จะแรงกว่านะครับจะเป็น damage ที่แบบ critical นะครับถ้าเกิดว่าเรายิงโดนหัวของสิ่งมีชีวิตครับปืนต่อไปนะครับก็คือ shotgun นั่นเองนะครับหรือว่าลูกซองแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าผม spawn monster เยอะๆนะครับก็คือลูกซองเนี่ยน่าจะยิงได้โดนหลายตัวมากกว่านะครับจะสังเกตนะครับว่าตัวที่อยู่หน้าปืนผมเนี่ยจะรับ damage ค่อนข้างมากนะครับแต่ว่ายิ่งอยู่ไกลปืนผมไปนะครับหรือว่าอยู่แบบขนานปืนผมออกไปอีกนะครับก็จะรับ damage น้อยลงนะครับเพราะว่ากระสุนลูกซองเนี่ยมันกระจายครับปืนต่อไปนะครับก็คือไรเฟิลนะครับไรเฟิลนี่ก็แน่นอนฮะมันก็คือเป็นคล้ายๆ sniper ดีๆนั่นแหละนะครับก็ค่อนข้างที่จะยิงได้รัวพอสมควรนะครับสำหรับไรเฟิลนะบรรจุกระสุนได้ทั้งหมด 10 นัดนะครับ damage 15 ปืนต่อไปนะครับก็คือ Grenade Launcher นะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับ Grenade Launcher นี่คือสุโคยมากๆนะฮะวิธีการยิงนะอันนี้ก็คือซูมได้นะครับซึ่งวิธีการยิงก็ยิงออกไปเลยนะครับแล้วมันจะมีเสียงติ๊ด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 อันนั้นคือเสียงระเบิดนะครับแต่ว่าข้อดีนะข้อดีของมันก็คือมันจะยิงเป็น AOE นะครับถ้าเกิดว่ามีศัตรูเยอะนะมันก็โดนหลายตัวเลยนะครับแบบนี้เลยบึ้มนะครับเพราะว่ามันเป็น damage ระเบิดนะครับแต่ว่า ข้อเสียนะครับก็อย่างที่ทุกๆคนน่าจะเดากันได้นะครับก็คือ damage ต่อหนึ่งตัวมันไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นระเบิดนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่ามันควรที่จะสูงกว่านี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ อันนี้นะเป็นกระสุนที่มัน lob นะครับกระสุนที่มัน lob เนี่ยมันหมายความว่ากระสุนมันโค้งนะครับเพราะงั้นเนี่ยเวลาที่เรายิงเราก็ต้องกะนิดนึงนะครับผมสมมติผมยิงให้โดนแกะนะผมก็ต้องกะสูงหน่อยนะครับถึงจะโดนนะครับซึ่งโคตรแม่นนะ <laughs> มาเรามาดูอันต่อไปกันดีกว่านะครับอันนี้คือบาซูก้านะครับบาซูก้านี่ก็สุดยอดมากๆนะครับแล้วก็ข้อดีของ mod นี้นะครับก็คือโมเดลเนี่ยตอนลงเนี่ยก็คือเป็นปืนจริงๆเลยนะฮะไม่ต้องห่วงว่ามันจะเป็นแบบ item 2D นะครับเรามาลองกันดีกว่านะครับอันนี้ต้องใช้ missile ในการยิงนะครับบรรจุกระสุนได้ทั้งหมด1ต่อ1นัดนะครับก็คือยิงเสร็จก็ต้องบรรจุใหม่นะครับเดี๋ยวลองให้ดูสามารถที่จะซูมได้นะครับก็จะซูมเป็น scope แบบนี้เลยนะครับ1 2 3ยิงไปแล้วฮะบึ้มนะครับก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าคิดว่าตัว damage เนี่ยน่าจะกระจายคล้ายๆกันกับตัว Grenade Launcher อันนี้ damage 25 ถ้าโดนเต็มๆ น่าจะแรงมากๆนะครับแต่ว่ายักษ์มันจะมีเกราะในตัวของมันอยู่แล้วนะครับคิดว่าในอนาคตนะครับก็น่าจะมีการอัปเดตให้ reload สมจริงมากกว่านี้นะครับต่อไปนะครับก็คือ minigun นะครับ minigun นะครับบรรจุกระสุนได้ทั้งหมด100นัดนะครับหรือว่าปืน100นัดนั่นแหละนะครับแล้วก็ damage ต่อนัดนะครับต่ำนะครับแต่ว่ายิงได้รัวโคตรๆนะครับรัวแค่ไหนเรามาดูกันนะครับ1 2 3โอ้โคตรรัว ใช้ได้ฮะใช้ได้โอ้โหเราลองเข้าไปอยู่ใกล้ๆกันดีกว่านะครับน่าจะแบบโหดร้ายกว่านี้เยอะนะครับ1 2 3โอ้โหถือว่าเผายักษ์ได้เร็วพอสมควรเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมีแอนิเมชันนะครับในการที่ตัวปืนมันจะหมุนด้วยนะครับระหว่างที่เรายิงนะครับถือว่า mod developer เขาทำมาดีจริงๆ ต่อมานะครับคือ Assault Rifle นะครับส่วนตัวผมชอบปืนนี้ที่สุดนะครับเพราะว่าใช้ง่ายที่สุดเข้าใจง่ายที่สุดด้วยนะครับมา AR นะครับทุกๆคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับก็แน่นอนฮะยิงแล้วค่อนข้างดีดพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับปุ๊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 บจะประมาณนี้นะครับแล้วก็เสียงเนี่ยก็เหมือน AK ปกติเลยนะครับก็จะเป็น AK เป็น MP5 นะครับปกติเสียงเหมือน MP5 มากกว่านะครับแล้วก็บรรจุกระสุนได้ทั้งหมดนะครับ40 นัดนะครับ damage ต่อนัดเนี่ย 6.5 ถือว่าเป็นปืนที่ไม่บวกไม่ลบนะครับก็ค่อนข้างที่จะอยู่ตรงกลางเลยนะครับใช้ได้นะครับรู้สึกว่าถ้าผมจะ craft ปืนไหนเนี่ยก็น่าจะเป็นปืนนี้นะครับใช้ได้ในทุกสถานการณ์เลย ต่อมานะก็คือ Uzi นะครับปืนที่ทุกๆคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับเดี๋ยวเรามาลองกับฮัสแบบปกติกันดูดีกว่านะครับUzi นะครับมีความสามารถในการที่จะ headshot ได้ง่ายมากๆนะเพราะปืนมันค่อนข้างที่จะดีดนะครับปืนดีดมากนะฮะต่อให้ซูมหรือไม่ซูมเนี่ยก็ดีดพอกันนะครับจะเห็นว่ายิงเท้าเด้งโดนหัวอะไรทำนองนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น Uzi นะครับวิธีการถือเนี่ยให้ feel GTA เลย ต่อไปนะครับก็จะเป็นปืน Heavy Rifle นะครับก็เป็น Rifle ขนาดหนักนะครับอันนี้ก็จะซูมนานกว่านะครับแล้วก็ ต่อนัดเนี่ยมันก็จะยิงได้ทีละ 4 นัดนะครับแล้วก็จะใช้เวลาในการยิงเนี่ยค่อนข้างนานนะครับแต่ว่า damage 18นะครับซึ่งก็จะสูงกว่าไรเฟิล3 damage นะครับก็มันหนักกว่าแน่นอนนะครับโบ้งเข้าให้ นะครับจะเห็นว่าจะมีช่วงระยะเวลานะครับกว่าที่จะยิงได้อีกนะครับก็คือมี cooldown ค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าตัว damage ของมันเองเนี่ยก็สูงมากๆด้วยนะครับเสร็จจากปืนนะครับเราจะมาดูกันต่อนะฮะที่พวก attachment นะครับซึ่ง attachment นะครับก็จะอยู่ที่เมนู attachment เลยนะครับแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีวิธี craft นะครับที่แตกต่างกันออกไปนะครับอย่างเช่น silencer ก็อาจจะต้องการ sponge นะครับเอาไว้เก็บเสียงนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็น scope นะครับก็ต้องการ glass นะครับหรือว่ากระจกนั่นเองนะครับก็ make sense ไปในตัวของมันนะครับก็ลองมาดูกันได้นะครับว่าแต่ละอันเนี่ย craft ยังไงนะครับซึ่งattachment แต่ละอันนะครับก็จะมีความสามารถแตกต่างกันออกไปนะครับซึ่ง attachment ในเกมนี้นะครับจะมีทั้งหมด 4 ประเภทนะครับก็จะมี scope นะครับมี silencer นะครับหรือว่าตัวเก็บเสียงนะครับแล้วก็มี light stock นะครับซึ่ง stock นะฮะมันคือพันท้ายนะครับสำหรับใครที่ไม่ทราบนะพันท้ายเนี่ยเอาไว้หนีบนะครับตรงบริเวณรักแร้เรานะครับเพื่อให้ปืนเนี่ยมันนิ่งนะครับส่วนใหญ่นะครับแล้วก็จะมี grip นะครับหรือว่าตัวจับด้านหน้านั่นเองนะครับเรามาเริ่มกันที่ scope กันก่อนเลยแล้วกันนะครับซึ่ง scope ในเกมนี้นะครับมีทั้งหมด 3 ประเภทนะฮะก็จะมี short scope นะหรือว่า scope สั้นนะครับ scope กลางแล้วก็ scope ยาว ซึ่งวิธีการนะครับในการติด attachment นะครับก็คือเราหยิบปืนของเราขึ้นมานะครับแล้วกดตัว Z มันก็จะมีบอกนะครับซึ่งแต่ละปืนเนี่ยก็จะติด attachment ได้แตกต่างกันออกไปนะครับส่วนใหญ่พวกไรเฟิลเนี่ยก็จะติดได้ทุกประเภท scope สั้นก็แน่นอนนะฮะมันก็จะเล็งได้ไม่ไกลอะไรขนาดนั้นนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะก็บวกขึ้นมานิดหน่อยนะเป็นผมก็จะเอาไปติดกับ AR นะครับมันก็จะมีบอกนะครับว่าแต่ละ scope เนี่ยมันบวกลบอะไรยังไงบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นนะฮะอันนี้ก็จะ reduce ADS speed นะครับอันนี้ก็ reduce เหมือนกันนะครับแต่ว่าแต่ละอันเนี่ยมันจะreduce แตกต่างกันออกไปนะครับ ADS speed คืออะไรนะครับ ADS speed เนี่ยก็คือเวลาที่เราคลิกขวานะครับแล้วปืนเนี่ยมันซูมเข้ามาที่มือหน้าเรานะครับมันเร็วแค่ไหนนะครับนั่นคือ ADS speed อันนี้ก็จะเป็นแบบกลางนะแบบกลางก็จะเร็วขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็ซูมใกล้เข้าไปอีก อันนี้ก็คือแบบ scope ยาวสุดเลยนะครับอันนี้ก็จะซูมค่อนข้างเร็วนะครับเร็วที่สุดเลยนะครับแล้วก็ซูมใกล้โคตรๆด้วยนะที่ผมอยู่หน้ามันเลยนะเนี่ยนะครับแล้วผมยังสามารถใช้ Optifine Zoom ได้อีกนะ <laughs> นะครับยกตัวอย่างเช่นนะผมอยากที่จะยิง นี่เลยวัวตัวนั้นเลยนะครับซูมเข้าไปยิงที่หัวมันเลย1 2 3โป๊ะเขาให้โอ้โห โคตรฟิน ฟินมากนะครับผมบอกเลยว่า mod เนี้ยแบบเป็น mod ที่ทำปืนได้ฟินมากนะครับเวลายิงโดนทีหนึ่งนี่คือแบบโอ้โห สุดๆนะครับเอามากดแบบผมแนะนำให้ใช้กับ Optifine นะยิงโป้งเขาให้โอ้โห คือถ้าเป็นธนูนี่แบบไม่มีทางยิงโดนอ่ะต่อไปนะครับก็คือ silencer นะครับแน่นอนนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับว่าปืนที่ติด silencer แล้วนะครับกับยังไม่ติดแตกต่างกันยังไงนะครับแน่นอนนะฮะว่าโมเดลเนี่ยเขาเปลี่ยนด้วยนะครับก็คืออันนึงก็จะมี silencer ด้านหน้านะครับก็จะยาวไปอีกนะครับอันนึงก็จะไม่มีนะครับมาเรามาลองดูกันดีกว่านะปกติปืนนี้ค่อนข้างดังนะครับเดี๋ยวผมลองเสียงให้ดูก่อนแล้วกันนะครับมันจะเงียบนะ1 2 3จะสังเกตว่ามันจะดังนะครับแล้วก็ก้องนะครับแต่ว่าถ้าเกิดผมติด silencer แล้วดูนะ จะสังเกตเห็นนะครับว่ามี silencer กับไม่มี silencer เนี่ยแตกต่างกันมากๆนะครับให้ฟังอีกทีนึงแล้วกัน ต่อมานะครับก็คือพันท้ายนะครับเอาไว้ แนบกับปืนนะครับด้านหลังเลยนะฮะมันก็จะทำให้ปืนยาวขึ้นอีกนะครับก็ค่อนข้างเท่มันก็จะมีพันท้ายแบบเบานะครับพันท้ายแบบ tactical นะครับแล้วก็เป็นพันท้ายแบบหนักแบบเบา มันก็จะreduce projectile spread นะครับอันนี้เนี่ยหมายความว่าปืนของเราเนี่ยกระสุนเราเนี่ยมันจะไม่แตกกระจายบ่อยนะครับมันก็จะค่อนข้างแม่นขึ้นนะครับ reduce recoil นะครับ recoil ก็คือดีดนั่นแหละนะครับก็คือทำให้มันดีดน้อยลงนะครับreduce ADS speed นะครับก็คือซูมเร็วขึ้น พวกนี้จะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น weight stock นะครับก็คือ fire rate เนี่ยเราจะถูกลบด้วย หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราติดอันนี้นะฮะมันจะทำให้เราเนี่ยยิงได้ช้าลงนะครับพูดอย่างนั้นก็ได้นะมันจะยิงได้ช้าลงนะครับแต่ว่าข้อดีของยิ่งมันหนักมากเนี่ยก็คือมันจะค่อนข้างที่จะนิ่งเป็นพันท้ายแบบเบานะครับแบบนี้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะเห็นนะครับว่ามันไม่ดีดนะครับโคตรจะไม่ดีดเลยปึ๊บ ดีดโคตรใช่ไหมแล้วดูอันนี้ปึ๊บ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 โคตรนิ่งนะฮะนิ่งมากนะครับแล้วเดี๋ยวดู weight คือนิ่งกว่าอีกนะครับแต่ว่ายิ่งนิ่งมากมันก็จะยิ่งแบบยิงได้ช้าลงเพราะปืนมันหนักอันนี้ก็น่าจะนิ่งเข้าไปอีกนะครับ ค่อนข้างที่จะนิ่งนิ่งพอสมควรนะแต่ก็ยังดีดอยู่นะยังดีดพอสมควรอยู่แบบ weight เนี่ยผมชอบที่สุดเลยนะครับเดี๋ยวดูนะมันจะหนักมากนะเห็นไหม ADS speed คือแบบคือโดนลดสูงมากนะครับอันนี้ซูมปุ๊บถึงเลยนะอันนี้แบบช้ามากนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือเราแลกมากับความนิ่งนะครับไม่ขยับเลยฮะปืนโคตรแบบ แต่ว่าก็อย่างที่บอกฮะข้อเสียก็คือมันก็ยิงช้ามากนะอันนี้ก็เร็วนะครับส่วนอันนี้ก็ช้านะฮะก็แล้วแต่คนชอบแต่ผมว่าช้าแล้วมันไม่ดีดเนี่ยดีกว่าเยอะนะครับมันแม่นยำมันเอาไว้สำหรับคนที่ชอบยิงเคาะนะครับก็แล้วแต่คนชอบต่อไปนะครับก็คือ grip นะครับหรือว่าส่วนจับด้านหน้านั่นเองนะครับซึ่งส่วนจับด้านหน้าของปืนนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมีไว้นะครับเพื่อเอาไว้ลดแบบตัว projectile spread นะครับอันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันกับตัวพันท้ายนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นlight grip นะครับก็คือเราจะบวก ADS speed นะครับหมายความว่าตอนซูมเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวผมลองเทียบ heavy rifle แบบปกติให้ดูนะครับอันนี้ก็คือซูมปุ๊บก็เร็วพอสมควรนะครับแต่อันนี้เนี่ยจะเร็วกว่าเยอะนะครับเห็นไหมเร็วกว่าโคตรๆนะครับอันนี้ก็เร็วพอสมควรอยู่แล้วแต่นี้ก็เร็วเข้าไปอีกนะครับอันนี้ก็รู้สึกว่าจะเร็วขึ้นนะครับแต่ว่าไม่เร็วเท่าอันสีแดงแล้วก็ผมลืมบอกว่าเวลาที่เราอยู่ในโหมดนี้นะครับเราสามารถคลิกขวานะเพื่อดูองศาของปืนได้นะครับแล้วก็คลิกซ้ายเพื่อขยับปืนได้จบเครื่องแต่งปืนกับปืนแล้วนะครับเรามาดูกันที่ enchant กันดีกว่านะครับเราสามารถที่จะลงยัน <laughs> เราสามารถที่จะลงยันปืนของเราได้นะครับซึ่ง mod นี้นะครับเพิ่ม enchantment นะหรือผมขอเรียกว่ายันละกันนะครับเข้ามาทั้งหมด 9 อันใหม่นะครับก็มีตั้งแต่ Quick Hand นะครับยาวไปจนถึง Fire Starter นะครับ Quick Hand เนี่ยก็ตามชื่อเลยนะครับมันสามารถที่จะหยิบปืนได้เร็วขึ้นนะครับดูนะอันนี้ก็จะปุ๊บมันก็เร็วอยู่แล้วนะอันนี้ก็ค่อนข้างเร็วพอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นอันนี้นะครับมันก็จะเร็วกว่าเดิมอีกนะครับสำหรับ Quick Hand อันนี้จะเป็น Trigger Finger นะครับอันนี้คือโคตรโกงนะครับ Trigger Finger นะก็คือเพิ่ม DPS นะครับหรือว่า Damage per second นะครับสามารถที่จะทำให้เรายิงได้เร็วขึ้นนะครับแล้วไม่ใช่เร็วขึ้นแบบธรรมดานะครับอันนี้คือ Trigger Finger ระดับ2นะครับอันนี้คือยิงแบบปกตินะครับเดี๋ยวลองให้ดูปึ๊บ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 ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวดูวันนี้นะ <laughs> เดี๋ยวดูวันนี้นะ คือยิงโคตรเร็ว ต่อมานะครับคือ lightweight นะครับซึ่ง lightweight นะฮะจะยังไม่สามารถมีประโยชน์ในตอนนี้นะครับเพราะว่า lightweight เนี่ยตอนนี้ปืนทุกปืนเนี่ยมันน้ำหนักเท่ากันหมดนะครับก็คงต้องรออัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับต่อมานะครับคือ collateral นะครับ collateral นะฮะมีความสามารถนะครับในการที่เวลาที่เรายิงเนี่ยกระสุนของเรานะครับมีสิทธิ์ที่จะไปตกกับสิ่งมีชีวิตตัวข้างๆ ได้มากขึ้นนะครับอ่ะผมยิงด้วยปืนธรรมดาก่อนนะครับผมเล็งตัวไหนมันก็จะโดนตัวนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมใส่ collateral นะครับผมเล็งตัวไหนเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่มันจะไปโดนไอตัวอื่นมากขึ้นครับต่อมานะครับก็คือ over capacity นะครับอันนี้ก็อาจจะไม่ต้องโชว์ให้ดูก็ได้นะครับก็คือดูง่ายๆนะฮะอย่างอันนี้นะครับเป็นassault rifle ปกติ ammo เนี่ยจะอยู่ที่ 40/40 นะครับก็คือเก็บกระสุนได้ 40 นัดแต่ว่าอันนี้นะครับพอเราใส่ over capacity 3 เข้าไปเนี่ยมันก็เก็บกระสุนได้ทั้งหมด100/100 นัด Reclaim อันนี้นะครับมีความสามารถที่ผมชอบมากๆอย่างหนึ่งนะครับก็คือมันมีโอกาสนะครับที่จะไม่กินกระสุนเวลาที่เรายิงนะผมจะยิงเห็นไหมว่าบางนัดนะครับจะไม่เสียกระสุนนะครับจะเห็นว่าผมยิงตั้งนานนะครับดูบาร์สีฟ้าข้างล่างนะครับมีโอกาสสูงมากๆนะครับที่กระสุนจะไม่ลด ถ้าเกิดว่าเราบวกไอ้เจ้าReclaim นะครับกับ Over Capacity เนี่ยก็คือเพิ่มกระสุนไม่พอมีโอกาสที่มันจะไม่กินกระสุนด้วยเนี่ยบอกเลยนะครับว่าสบายมากๆนะครับเราจะประหยัดกระสุนเข้าไปเยอะมากๆเลย ต่อไปนะครับก็คือ enchantment ที่เรียกว่า accelerator นะครับ accelerator เข้าใจง่ายมากๆนะครับก็คือเพิ่ม damage นะครับแค่นั้นเลยนะครับตัวนี้เนี่ย damage 6.5 ถ้าใส่ accelerator นะครับก็จะ damage 7.8 puncturing ก็ตามชื่อเลยนะครับก็คือมันจะทำให้ศัตรูนะครับโดน damage บ่อยขึ้นปืนธรรมดามายิงนะเราจะเห็นว่ามันก็จะยิงแบบเป็น damage ปกตินะครับ6 7 6 7 6 7 ใช่ป่ะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดผมเอาปืนที่ใส่ puncturing 4 ลงปุ๊บ มันก็จะมีโอกาสนะครับที่มันจะทำ damage มี 10 บ้าง มี 7 บ้าง มี 6 บ้างนะครับ ก็คือนั่นแหละ มันจะมีโอกาสที่จะติด critical มากขึ้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะฮะอันนี้คือ Fire Aspect นะครับวายง่าย Fire Starter ยิงศัตรูตัวไหนศัตรูตัวนั้นก็จะติดไฟครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับของ mod นี้นะฮะนั่นก็คือไอเทมพิเศษ 2 อันนะครับ อันนึงนะฮะเป็นกระสุนของ Grenade Launcher นะครับ ถ้าเกิดว่าผมกดคลิกขวานะครับ มันจะทำการดึงสลักออกนะครับ แล้วก็ ปาได้นะครับ แต่ว่าความอันตรายอยู่ที่ว่าเห็นมีดที่อยู่ด้านบนไหมฮะ อันนั้นนะครับเป็นระยะเวลานะว่ากระสุนเนี่ยเออว่าระเบิดของเราเนี่ยจะระเบิดเมื่อไหร่นะครับหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราคาเอาไว้นะจนกระทั่งมันระเบิดเนี่ยมันก็จะระเบิดตัวเราเองด้วยนะครับซึ่งระเบิดของ mod นี้นะครับอ้าวชิบหายผมปาไว้ตรงนี้เฉยเลย <laughs> ระเบิดของ mod นี้นะครับไม่ทำ damage กับตัว terrain นะครับหรือว่าตัวบล็อกนะครับมันจะทำ damage แค่เฉพาะกับตัว monster หรือสิ่งมีชีวิตเท่านั้นนะครับเราสามารถที่จะกะเวลาได้ผมชอบตรงนี้มากๆนะครับแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวระเบิดเนี่ยมันเด้งนะครับเห็นไหมฮะว่ามันเด้งไปเรื่อยๆนะครับก็สามารถที่จะกะระยะที่มันไปตกได้ สุดท้ายนะก็คือไอเทมที่ผมชอบมากๆนะครับเพราะว่ามันสมจริงโคตรๆนะครับน่าจะเป็นไอเทมที่สมจริงที่สุดใน mod นี้แล้วนะมันก็คือ flashbang นะครับหรือว่า stun grenade นั่นเองนะครับ stun grenade นะครับใช้กับ player ได้นะครับผมไม่มั่นใจว่ามันใช้กับม็อบได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าน่าจะมีผลกับ player เท่านั้นนะครับก็คือเวลาที่เราปานะครับมันจะถ้าเกิดว่าปาไปไกลๆเนี่ยภาพที่เราเห็นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวปาให้ดูนะครับปาไปไกลๆนะภาพที่เราเห็นก็จะเป็นแบบนี้ฮะจะมีเสียงค่อนข้างดังนะมีควันโผล่ออกมานะครับแต่ว่า ยิ่งเราใกล้รัศมีของมันมากเท่าไหร่นะครับหรือว่าเราเป็นคนที่โดนใกล้มันมากเท่าไหร่นะครับเราจะได้รับผลนะครับก็คือติดblind นะครับติดแบบโดนระเบิดแสงแบบนี้เลยนะครับก็จะมีเสียงวิ่งนะฮะแล้วก็ภาพก็จะขาวนะครับซึ่งยิ่งเราอยู่ใกล้ระเบิดตอนที่มันระเบิดมากเท่าไหร่นะครับเรายิ่งติดสถานะนี้นานนะครับหมายความว่าถ้าเกิดผมอยู่ไกลๆนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมก็จะโดนนะฮะแต่ว่ามันก็จะโดนไม่นานเท่ากันกับเมื่อกี้เพราะเมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้นะครับผมปาใต้ตีนตัวเองเลยนะครับแต่ว่านี่ก็คือห่างหลายบล็อกอยู่นะครับก็จะโดนสตันน้อยกว่าและนั่นนะครับก็เป็นทั้งหมดนะครับของ mod นี้นะที่ผมมีให้ในวันนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่า mod นี้อัปเดตในครั้งหน้าเนี่ยผมก็จะกลับมารีวิวให้ดูแล้วกันนะเผื่อว่ามันจะมีปืนใหม่ๆเข้ามาเพิ่มนะครับก็ถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอนี้นะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์นะจ๊ะแล้วคนที่กด subscribe แล้วนะครับก็ฝากกดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะเลือกได้แล้วนะครับว่าน้องๆอยากให้มันแจ้งเตือนทุกๆคลิปนะครับหรือว่าเฉพาะคลิปที่น้องๆดูบ่อยๆก็ได้ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้า and peace out.